รัฐบาลชะลอแจกเงินดิจิทัลเฟส สาม เฟส สี่ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจากกรณีที่สภาพัฒน์และธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความเห็นว่าสถานการณ์ในปัจจุบันรัฐบาลควรชะลอโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตไปก่อน ดังนั้นคณะกรรมการจึงมีมตินำงบกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร ดิจิทัลวอลเล็ตขอชะลอไปก่อนจนกว่าสถานการณ์เหมาะสมเนื่องจากวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปจึงต้องปรับแผนการใช้เงินซึ่งไม่เกี่ยวกับไม่มีเงินยืนยันว่าไม่ได้ซื้อเวลาถ้าสถานการณ์ดีเราก็จะนำมาพิจารณาใหม่แต่วันนี้อยากให้เกิดการจ้างงานก่อนนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่ากรณีมีมติชะลอดำเนินการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม จะกระทบฐานเสียงพรรคเพื่อไทยหรือไม่เพราะดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายเรือธงและจะตอบประชาชนว่าอย่างไรจริงๆแล้วการโยกงบประมาณไปทำโครงการใหม่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจและโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังไม่ได้ถูกยกเลิกแต่เป็นการเลื่อนออกไปก่อนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโยกงบกลางที่ใช้ในโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเอาไปทำสี่โครงการใหญ่คือ หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐาน สอง การท่องเที่ยว สาม ลดผลกระทบการส่งออกเพิ่มผลผลิต สี่ เศรษฐกิจชุมชนและอื่นๆตามที่คณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเสนอมาจบข่าวสวัสดีครับ